ใส่
จะจัดเวลานะ
ก็ไม่รู้
ข้าว
บนนี้เอานี้ไป
วันนี้จะเสร็จไหม โอ้ทำแล้วพังแล้วพังแล้วพังเลย ไม่ถึงพายแน่แน่ โอเคได้อยู่สายอ่ะ
อะไรอยู่ข้างมา
ไดค่ะ
มาใช้น้ำเย็นแอร์เย็นมาก
ไดให้แห้งค่ะ เพื่อหลานนะคะสู้ๆเพื่อหลาน
ไหนอ่ะ
ดูดิ
ไหนอ่ะ
มาดูเร็ว เป็นยังไงจับเบาๆนะ เท่ปะล่ะ ไหนลองใส่ เอ้ย ใหญ่ไปนิดนึง ใหญ่ไปนิดนึงปะ
อย่างนี้
แต่ใส่ได้ไหม ใส่ได้อยู่
วันนี้เราใส่กระเป๋านักเรียนไปไหม
เดี๋ยวถือไป แต่ว่าเราสะพายนี้ไปเท่ปะ ออกมาช่วยไหม เท่ปะ เท่อะวางไว้ก่อนวางไว้ที่พื้นก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน
ฮะ
เปลี่ยนชุดกัน วันนี้เอา อ่ะใส่หมวกหน่อย ใส่หมวกเร็ว ใส่หมวกเร็ว
ลูกโป่ง
ใช่ใส่หมวกเร็ว
เราตัดลูกโป่ง
ใส่หมวกเร็ว ต้องเข้าโรงเรียนแล้วครับ ใส่ เท่ปะหันหลังหน่อย เท่มาก เท่สุดๆเลยหันหน้ามาเร็ว หันหน้ามา เฮ้ยหันหน้ามาดิ หันหน้ามา เฮ้ยหันหน้ามา เอาเร็วเดี๋ยวกระดาษขาด เดี๋ยวรองเท้าขาด โอเค เอารางวัลมาให้ได้นะ โอเค
เอากระเป๋าไว้นี่นะลูก